เดี๋ยวจะขี่ไปดูบน พวกเรียกเบรกเอียดโอ้โหเฮ้ยตรงนู้นได้
เมื่อเช้าว่าจะไป ลงหน้าดินปากอ่าวซะหน่อย ลุกไม่ขึ้นเลยเมื่อเช้า
<laughs>
หมดแม็ก
เออขับรถมาถึงก็มาต่อนี่เลย ขับรถไม่เหนื่อยหรอกมันเหนื่อยเหนื่อยหมดแรง อืม
ลุกลุกไม่ขึ้นโอ้ไม่ไปละไปทำงานไหมไม่ทำงาน
อืม
งานไม่ทำ
เฮ้ย
โอ้มาเลยเฮ้ย โอ้ โอ้
เฮ้ย
โลโลมีอะไรเกี่ยวไหมครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว พี่บอย
โอ้
อุ้ย
ยมองมองไม่เห็นด้วย
หนวดเดียวด้วย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดินแล้ว
หนวดกิ่งเดียว
ได้ไหม ว้าย แป๊บแป๊บแป๊บ รถมันนอน ตั้ง
ให้ให้หย่อนหน่อยป่ะ
เออ
เรียบร้อย
โอ้โยมความ
โอ้
อะไรอ่ะ
สับ
มาตั้งนานแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อนุ่นจะเจอหมึกใหญ่แล้วครับ
มา
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้ว
อืมไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบคู่ <laughs> ไม่ต้องรีบได้ตัวนี้นะใจเย็นเย็น
สบายใจแล้วเมื่อวานมาไม่ได้อะไรเลย
เออ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วเมื่อวานเล่นเขาไว้เยอะ
นั่นนะไปดิเออ ไป ไปเออ ข้างบนข้างบนติดป่ะ อีกรอบ เออ
โอเคขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร
สบายใจแล้วกูมัน
โอ้ย เมื่อคืนเขาแห้วก็ให้เขาไปเหอะอย่าไปอิดเขาเลย อย่าไปอิดเขาเลยใจเย็น
ไม่ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทั้งถ่ายรูปก่อนอะไรนะ
ล็อกไว้ดิล็อกทิ้งไว้ดิ
ฮะ สีส้ม สามนิ้ว กุ้งสามห้าบาทอะ
อะไรกุ้งไข่เดียวก็พอตีเดียวก็พอ
<laughs>
นี่แบบที่ตามหามานานใช่ไหม
ใช่ นี่นะ เฮ้ย เล็กกว่าตัวเมื่อวานหรือเปล่า เออ ดี
กี่บาทเนี่ย
ร้อยนึง เดี๋ยวไปซ่อมมาหน่อย
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรอ่ะ
โห โห มันหายไปข้าง โห มันจะหาย จะหายหมดแล้วแหละ ลองดู ซัดปึก เฮ้ย เปลี่ยนกุ้งซัดปึกได้มาอีกตัวนี่โอ้ ลอง
พี่ลองใส่จอ จะมาเลยลงเร็วขนาดนี้
มันไม่มีหูต้านน้ำอะไรเงี้ย ขอโยหน่อย ขอโยหน่อย
โอ้ โหจะขึ้นไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ตัวนี้เกือบโลแล้วมั้ง เนี่ยนะ
อยู่ไหม
ติดปลายนะ อยู่ไหมนะ
สาวไหม
โอ้ยพี่
จับจับสายสาวขึ้นนี่มั้ง
จับคู่เลย
อ่าจับ
บอยจับคู่เลย
ที่ที่ฝากหน่อย
อีกอีก อ่า
อ่า
โอ้ยมาชิตะร้อยหนึ่งคุ้ม
ซื้อตะกี้เอง
ปรุงใหม่ด้วย พี่บอยปลดอะไรก่อน อุ้ย ล่องเรา <laughs> จะตีไกลใช่ไหมตีออกไปไกลใช่ไหม
ไม่ยอมอยู่ไปไหน
ไม่เป็นไร จะตีออกไปไกลใช่ไหม
ไกลไกลตีตีสุดแรงเลย
เออ โอ้ย โทรหาพี่เก๋ดูบอกพี่เก๋เล่นอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออไปอยู่ไหนไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นมาเลยพี่เก๋ สายเก็บไว้ก่อน
เกือบโลนะพี่ตัวนี้
น่าน่าจะได้อยู่น่าได้เกือบโล
ไม่แบออกครับ
เฮ้ยไม่ต้อง
ได้ตัวใหญ่ๆ
เออพอมองในกล้องมันไม่รู้ว่าตัวแค่ไหน
อย่า ไอ้จริง
ไม่สวยว่ะ
มันไม่สวยรองเท้าอ่ะ
โอ้พี่วางใช่ไหม
เออแก้วเยติเขายังซอยรูออกอยู่
รู้ว่าใหญ่ประกวดนี้
ไอ้ขวดเนี่ย
หน้ารถผมก็มีพี่
ยืมยืมยืมขวดน้ำหน่อย ลบไป ครับ
ตัวไหนใช่ไหมตัวใหญ่อะ
อืม
ยกตรงตาก็ได้
เต็มมือนะ ผมใหญ่กว่านี้
เมื่อวานนี่ได้ใหญ่กว่านี้อีก
วานใหญ่กว่านี้
เฮ้ยไม่มีหลักฐาน
นี่เฮ้ยหลักฐานนี้ถ่ายรูปไว้เต็มเลย
ได้เออได้ถ่ายรูปตอนช่างวันเนี่ยถึงอยากได้ตาช่างหรือไม่ก็ใส่วัดเนี่ย
มือมือของกลางออกอ่ะ ไม่เต็มตัว ตัวบังมิดหมดเลยวันนะ
น่าจะได้อยู่ น่าจะได้เกือบโล